เราเอาโครงการดีๆมาฝากกันอีกแล้วค่ะ เปิดพิกัดบ้านนอกโครงการดีๆ ราคาสุดคุ้ม ผ่อนสบายคลายกังวล บ้านนี้มี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถได้ 1 คัน มีพื้นที่เริ่มต้น 33.8 ตารางวา ถนนในโครงการเขากว้างถึง 8 เมตรเลยนะคะ ภายในบ้านมีพื้นที่กว้าง เพดานสูงโปร่งโล่งสบาย ห้องทุกห้องจัดเป็นสัดส่วน สะดวกต่อการใช้งาน บ้านนี้เขาใช้วัสดุคุณภาพดีเกรด A ทั้งหลังเลยนะคะ บ้านตั้งอยู่ในแหล่งชุมชน ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวก เดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทาง ใกล้ตลาดหางดง ใกล้มหาวิทยาลัยนอร์ทเชียงใหม่ ใกล้ Great International School บ้านนี้เป็นบ้านสวยสร้างใหม่คุณภาพดี ราคาสบายกระเป๋า ที่สำคัญน้ำไม่ท่วมนะคะ ใครที่สนใจอยากได้บ้านโซนหางดง เราขอแนะนำบ้านหลังนี้เลยค่ะ และใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้อย่ารอช้า รีบติดต่อเราเข้ามาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ